ฝากส่งจดหมายได้ไหม
ผมไม่ใช่บุรุษไปรษณีย์ครับ
ฉันจ้างก็ได้ แค่นี้พอไหม
สงสัยจะป่วย แกล้งเอออไปก่อนแล้วกัน จดหมายไม่มีที่อยู่ให้ผมส่งไปไหนครับ
ส่งไปให้คนที่อยู่บนฟ้า
บนฟ้า
ใช่ คุณหมอบอกว่าถ้าคนเราไม่หายใจต้องไปอยู่บนฟ้า คู่หมั้นของฉันก็ไม่หายใจ
ได้ครับ เดี๋ยวผมส่งไปให้
หนูแนน อยู่นี่เอง กลับกันเถอะค่ะ ถึงเวลาทานยาแล้ว ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ แนนป่วยความจำเสื่อมเพราะอุบัติเหตุ คงคิดว่าคุณเป็นบุรุษไปรษณีย์จริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ขอตัวก่อนค่ะ
ที่รัก งานแต่งของเราคงต้องเลื่อนไปก่อนนะ ตอนนี้หมอบอกว่าฉันไม่สบาย ต้องกินยา คุณเองก็ต้องออกเดินทางไกลไปบนฟ้า อากาศที่นั่นหนาวไหมคะ อย่าลืมใส่เสื้อหนาๆนะ เดี๋ยวจะไม่สบาย ที่สำคัญ อย่าลืมตอบจดหมายฉันล่ะ ฉันคิดถึงคุณมากนะคะ
เติ้ลเป็นไรหน้าเศร้าๆ
บอล แกรู้จักคนไข้ที่ชื่อแนนไหม
ชื่อแนน รู้จักสิ เป็นลูกมหาเศรษฐีชื่อดัง ครอบครัวเธอประสบอุบัติเหตุจากไปกันหมด รวมถึงคู่หมั้นที่เธอกำลังจะแต่งงานด้วย สุดท้ายก็เหลือเธอคนเดียวนั่นแหละ แต่ก็ดันมาความจำเสื่อม ฉันสงสาร
นี่นาย จดหมายตอบกลับล่ะ มีไหม
มีสิ นี่ไง
ขอบใจนะ
ทำไมอันนี้มันถึงหักแล้วล่ะ
ก็ กิฟดีๆมันไม่มีเหลือแล้วอะ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนั่นแหละมาเดี๋ยวติดให้ นายติดแล้วก็น่ารักดีออก
ก็ได้ แต่ครั้งหน้าเธอต้องเอาของดีๆมาให้ฉัน แนนที่รัก ผมอยู่บนฟ้าสบายดี อากาศที่นี่ดีมาก ไม่หนาวเลย เรื่องงานแต่งไม่ต้องเป็นห่วง ผมรอได้ คุณต้องเชื่อฟังคุณหมอ ทานยาและพักผ่อนให้มากๆนะ ผมก็คิดถึงคุณเช่นกัน
ฉันคิดถึงคุณมากนะคะ รีบกลับมานะ อืม นายรู้ได้ยังไงอะว่าฉันชอบกินชาเขียว
ก็เห็นเขียนไว้ในกระดาษ คุณหมอบุตรบอกมา
อ๋อ แล้วไป นึกว่าแอบอ่านจดหมายของฉันซะอีก ฝากส่งจดหมายหน่อยสิ แต่ว่า กิฟหมดแล้วนะ งั้น ขอจ่ายค่าจ้างเป็นชาเขียวแทนแล้วกัน
แต่ชาเขียวเธอกินไปแล้วนะ
อืม อร่อยนะ ชิมดูสิ
ไม่เอาหรอก
ชิมดูอร่อยจริงๆเร็ว
ไม่ดีกว่าเธอกินไปเลย
ชิมดูนิดนึงนิดนึง นะ
ไม่เอา งั้นกินก็ได้
อร่อย
ผ่านมาแค่เดือนเดียว อาการของแนนเหมือนจะดีขึ้นมาก หรือจะเป็นเพราะ พนักงานส่งของคนนี้นะ
วันนี้ไม่มีจดหมายเหรอ
ไม่มี แต่มีของขวัญ ฝากส่งให้เขาด้วยนะ
คุณจะไปแล้วใช่ไหม
อืม คุณหมอบอกว่า อาการของฉันใกล้จะหายดีแล้ว ต้องไปรักษาต่อที่เมืองนอก
งั้น โชคดีนะ
คุณแนนคะ รีบไปเถอะค่ะ เดี๋ยวไม่ทันขึ้นเครื่อง
ค่ะ ฉันไปก่อนนะ
แล้ว เธอจะเขียนจดหมายอีกไหม ทำไมใจดำจัง ที่อยู่กับเบอร์โทรก็ไม่ให้เราไว้